วันนี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่ที่คลังโกดัง 3 เป็นสต็อกที่เก็บรถเข้าใหม่นะคะพี่ๆ ใครกำลังมองหานะ Fortuner Accord Camry นะคะ ไว้ใช้งานบอกเลยว่าอย่าพลาดชมในคลิปเต็มนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 50 คันเลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.39%รับประกันโครงสร้างตัวถังให้ทุกคันเลยนะคะ ใครสนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆนะ มาอยู่ที่โกดัง 3 ของเราเป็นสต็อกที่เก็บรถที่เพชรยนต์นะคะ ที่นี่เนี่ยมีรถจอดรวมๆนะคะ 100 คันกันเลยทีเดียว วันนี้เดี๋ยวตั๊กพาพี่ๆมาอัปเดตนะ Toyota Camry เข้าใหม่นะคะ ใครเป็นสาวกกำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานบอกเลยว่าอย่าพลาดดูคลิปนี้นะคะ มีทั้งแบบ 2.5G 2.5 ตัวไฮบริด 2.0G มีให้เลือกครบเลย พี่ๆท่านไหนกำลังมองหานะคะ รถมือ 2 การันตีโครงสร้างต้องที่นี่เลย รับประกันตัวเครื่องตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่เล่มชำรุดสูญหาย มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.39%เท่านั้นสำหรับคันไหนที่ไม่มีรับประกันแล้วนะคะ ไม่มีประกันศูนย์นั่นเอง ทางร้านมีแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่เก๋งพรีเมียมคันแรกกันก่อนเลยมาที่คันนี้นะคะ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry นะคะ สีดำตัวไฮบริดคันนี้นะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ ราคา 969,000 ไมล์ 53,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียม Safety นะคะอ๋อผู้ผิดเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะคะ ถ้า Safety จะเป็น CHR สีดำคันนี้นะคะ ทะเบียน 9กไก่ลอลิง 2664 กรุงเทพมหานครนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะ ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ รถยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะจ๊ะพี่ๆ ตอนนี้ Camry มีสต็อกเข้ามาให้เลือกเยอะเลยนะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ สีเทาแบบนี้นะคะ สวยๆเลย นานๆเข้ามากันทีนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานนะ รับประกันโครงสร้างให้ทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกองไม้อย่างแน่นอน คันนี้เป็นตัว Altis 1.6 ตัว G นะคะ เป็นโฉม New ปี 19 ราคา 479,000 นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 4,000 กิโลเมตรนะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่หน้า new มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สนใจนะติดต่อกันมาได้เลยนะคะ มาต่อที่ Camry คันถัดมานะคะ คันนี้เป็นตัว 2.5 ตัวไฮบริดเหมือนกันนะคะ ทะเบียนนี้ 3 ขอไข่ชอช้าง 274 กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ Camry รถเข้าใหม่นะคะ เป็น 2.5 ไฮบริด เป็น 2.5 ไฮบริดนะคะ คันนี้เนี่ยราคาน่าจะ 800,000 ปลายนะคะ ประมาณ 899 นะคะ 899 ขอโทษค่ะ น่าจะเป็นตัว ราคาอยู่ที่899 ประมาณนั้นนะคะ 899 สำหรับคันนี้นะ เซลล์ก็เบอร์นะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ คันนี้เป็น Honda Accord นะคะ 2.0 ตัว EL คันนี้เป็นรถปี 17.18 ราคา 579 นะ คันนี้เก็บสีเก็บรายละเอียดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเนาะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์นะ บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ เดินยาวกันไปต่อเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Vios นะ Vios 1.5 ตัว High สีขาว ใครอยากได้ตัวท็อปมีนะคะ Vios ตัวท็อปคันนี้สีขาวมีมาให้แล้วนะ คันนี้ราคา 379 ปี 20 ไมล์ 130,000 เท่านั้นนะคะ ราคาดีมาก บอกเลยว่าราคาดีนะคะ ไปต่อกันที่คันถัดมาเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ สต็อกรถแน่นมากๆนะคะ ในส่วนของตัวพวก Camry หรือว่า Altis ของเรานั่นเอง มาในส่วนของโซนด้านนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัว ไฮบริดนะคะ ตัว Toyota Altis 1.8 ตัวไฮบริดนะ คันนี้เป็นตัวไฮบริด NT นะคะ ปี 2019 ราคา 510 ปี 2019 510 นะคะ ไมล์ 144,000 กิโลเมตร จำไม่ผิดนะคะ ไมล์ 144,000 กิโลเมตรเท่านั้น ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะ รถยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ ส่วนคันนี้คันนี้เพิ่งติดจองไปนะคะ นี่มีป้ายติดจองนะคะ ถ้าคันไหนที่ติดจองจะมีป้ายติดจองมาให้เลย เป็น Camry อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะคะ เดี๋ยวตักพาเดินไล่ดูเลยนะ ใครที่สนใจคันไหนนะคะ ติดต่อสอบถามโทรหาตักได้ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะ เดี๋ยวเราพากันเดินยาวๆเลยนะคะ วันนี้พามาดูรถเก๋งพรีเมียม รถเก๋งเข้าใหม่นะ คันนี้เป็นตัว Honda Accord นะคะ Honda Accord คันนี้นะคะ ตัว 2.0 ตัว Hybrid นะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามารอปรับสภาพอยู่นะคะ Accord ก็มีเหมือนกัน Accord Hybrid มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 5-6 คัน 5-6 คันเลยนะ ก็รวมๆแล้วที่เป็นเก๋งพรีเมียมเนี่ยประมาณ 20-30 คันเลยนะคะ สนใจติดต่อหาตักได้ 065-916-9359 เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะคะ มีรถให้เลือกทุกไซส์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวนะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน ตัวนี้เป็นโฉม 2.0 ตัว G นะคะ 2.0 ตัว G นะ ทะเบียนนี้นะคะ 3927 กรุงเทพมหานคร รถเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่รอปรับสภาพเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตักขึ้นรายละเอียดไว้ให้เลยนะพี่ๆ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดราคาปีใหม่ให้นะคะ ใครที่กำลังมองหานะ รถเก๋งไว้ใช้งาน อยากได้เป็นไซส์ผู้บริหารเป็นเก๋งพรีเมียมที่นี่มีเยอะมากนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะ สีดำคันนี้นะเป็น Camry อีกหนึ่งคัน ตัวนี้เป็น 2.0 ตัว G ปี 2019 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น ราคา 729,000 บาท บอดี้ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้แล้ว ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ มีกล้องถอย หน้าจอทัชสกรีน ระบบ Android นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาให้ ไมล์ 85,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ สีดำ ตอนนี้ Camry ที่แจ้งไปมี 2.5G 2.0G 2.5 ตัว Hybrid Hybrid Premium มีให้เลือกครบเลยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี ฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.39%เท่านั้นนะคะสำหรับ Type Camry Accord Civic ตอนนี้ของเรามีโฉม FE เข้ามาแล้วด้วย ใครที่อยากได้นะคะ มีทั้ง FC แล้วก็ FE นะสำหรับคันนี้นะคะเป็น 1.8 ตัว EL นะคะโฉม FC EL ตอนนี้เรามี 3 คัน ราคาดีด้วย ไมล์ดีด้วยนะคะ ไมล์ไม่เยอะเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 570,000 เท่านั้น ได้ EL ตัวท็อปสุดในเครื่องรุ่น 1.8 กันแล้วนะ พี่ๆคนไหนสนใจ แอดบ้านเขียวมานะคะ เดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ให้ เบอร์นี้จะ เป็น ID Line เนาะพี่ๆ แอดเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดแต่ละรุ่นแต่ละราคาให้ดู วันนี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ นานๆเนี่ยจะเข้ามาในโกดัง3สักทีนึง อาจจะมีบางคันที่รอปรับสภาพนะคะ รอเก็บรายละเอียด รอสปาอยู่นะ พี่ๆอย่าเพิ่งปิดไปนะคะ เดี๋ยวตักพาไปดูตัวไฮไลท์ มี Camry อีก 2-3 คันเลยที่น่าสนใจนะ เป็น TRD ก็มีเหมือนกันนะคะ ใครเป็นสายรถครอบครัว ตอนนี้ Fortuner 2.8 ตัว TRD มีเข้ามาประมาณ 4-5 คันนะคะ เป็นตัว Sportivo นะ สีดำ 2 คัน สีขาว 3 คันนะคะ มีทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย ไมล์แสนต้นมี แล้วก็ไมล์เพียง 50,000 กิโลเมตรก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวรถเข้าใหม่นะคะ Accord อ่ะเป็น Camry กันนะคะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวคันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาตัวนี้เป็นตัว 2.0 ตัว G นะคะ 2.0 ตัว G มีเข้ามาแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วคันนี้ทะเบียน 1 ขอดอนะคะ 1301 กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้จะเป็นตัว Camry 2.0 ตัว G นะคะ ปี 2020 ราคา 719 นะคะ ไมล์168,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลย บอดี้ด้านในสวยนะคะ เบาะหนังเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วนะ ตัวนี้นะคะบอดี้ดำทั้งคัน รับประกันโครงสร้างเดิมอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าในโซนด้านนี้จะเป็นรถที่รอปรับสภาพรอล้างนะคะ รอเอาไปตั้งขายเนาะยังไม่เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาตักได้เลยนะคะ รถครอบครัวก็มีเหมือนกันนะคะ รถครอบครัว7ที่นั่ง Fortuner Mu X นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะ 2.8 ตัว V นะคะ 4WD ตัวนี้ก็ราคาดีนะคะ คันนี้ก็ราคาดีเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะ มีทั้งขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน2ล้อนะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ไว้ใช้ในช่วงที่ปีใหม่ตอนนี้ ทำสัญญาตอนนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ สัญญาจะเริ่มต้นเดือนประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้ เป็นตัว 2.8 ตัว V 899 นะคะ 2.8 ตัว V ขับ 4 คันนี้ 899 คันนี้เนี่ยมีทำไว้ในคลิปเต็มแล้วนะคะ มีคลิปเดี่ยวคลิปเต็มเนี่ยมีทำไว้ให้แล้วเนาะ แล้วก็คันนี้เป็น 2.8 ตัว V นะคะ ไมล์113,000 นะคะ ราคา 869 บอดี้ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ บอดี้ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ส่วนทะเบียนนี้ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะ ใครสนใจติดต่อกันมาได้เลยนะคะ มี TRD อีก1คัน ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ รถเพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ยังไม่เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ Fortuner 2.8 TRD Sportivo คันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 นะขับ4นะคะ สีขาวหลังคาดำ Black Top นั่นเองนะบอดี้ของเขานะคะสวยที่สำคัญเป็นลำโพง JBL ทั้งหมด 8 ตัวนะ ใครที่กำลังมองหาหรือกำลังเลือกนะคะ ว่าอยากได้รถคันไหน บอกเลยว่าที่นี่สต็อกรถเยอะมากนะคะ สต็อกรถเยอะมาก Fortuner มีให้เลือกครบนะคะนี่ 2.4 ตัว V นะคะ สีขาวมุก แล้วก็เป็น Navara คันนี้เป็น 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะ ราคาดีมากๆ 499 นะคะ 499,000 นะ ชุดแต่งใส่มาให้รอบคันแล้วนะ ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลย 065 916 9359 นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Fortuner อีก1คันนะคะ สีดำสวยๆเลย เป็นตัว 2.8 TRD คันนี้เป็นตัวน่าจะขับเคลื่อน2ล้อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาเดินด้านหลัง คันนี้น่าจะขับเคลื่อน2ล้อนะ อ่ะตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะคะราคาอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆคนไหนสนใจอยากได้7ที่นั่งอยากได้รถครอบครัวอยากได้รถเก๋งพรีเมียมติดต่อหาตักได้เลยนะคะรถเข้ามาสต็อกเราแน่นมากๆนะคะแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันกระบะ Smart Cab กระบะ4ประตูมีให้เลือกครบพี่ๆคนไหนกำลังมองหาวันนี้ตักพามาอัปเดตสต็อกให้พี่ๆได้เห็นกันแล้วนะคะใครที่ถูกอกถูกใจคันไหนติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ CRV 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งมีให้เลือกครบ HRV สไตล์ crossover หรือไม่จะเป็น Toyota Corolla Cross มีทั้งแบบตัวน้ำมันเบนซินแล้วก็ตัวไฮบริดนะคะพี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะ CHR HRV มีให้เลือกครบสต็อกแน่นๆนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้นนะคะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตั๊กไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ